ถ้าคุณไม่อยากเป็นมะเร็งจงหยุดกินสี่สิ่งนี้ หลายคนกลัวมากเลยว่าจะเป็นมะเร็งจนไม่กล้าทานนั่นทานนี่เลยกลัวว่าทานเข้าไปเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เขาคนนั้นเนี่ยเป็นมะเร็ง เพราะโรคนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโรคหนึ่งที่เป็นสาเหตุทำให้คนน่ะเสียชีวิตอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เลยไม่แปลกใจที่ทำให้คุณเนี่ยกลัวขนาดนี้หลายคนก็ชอบทักข้อความมาถามว่ากินนั่นกินนี่ได้ไหมหมอเฟิร์นกินแล้วจะทำให้เป็นมะเร็งหรือเปล่าวันนี้หมอเฟิร์นก็เลยจะมา บอกวิธีการคัดเลือกอาหารละกันเอาอย่างนี้ จะยังไม่บอกว่ากินอะไรแล้วป้องกันมะเร็ง แต่จะบอกว่าวิธีเหมือนคุณคัดแยกขยะ พอคุณรู้แล้วว่าอันนี้ไม่ควรกิน คุณก็จะเหลือแต่ส่วนดีๆ ที่ทำให้คุณเอาไปปรับใช้แล้วเอาไปกินในชีวิตประจำวันได้ โดยที่คุณรู้ละว่าอะไรที่ไม่ควร เพราะมันไปกระตุ้นทำให้คุณเกิดโรคมะเร็งขึ้นมาวันนี้ข้อมูลทุกอย่างจะมาอ้างอิงจากงานวิจัยทั้งนั้นจะพูดแต่ความจริง <laughs> อยู่ตรงกลางให้คุณเอาไปพิจารณาต่อเองเนาะ อ่ะ ข้อแรกที่ต้องบอกคุณเลย เดี๋ยวขึ้นงานวิจัยแรกเลยก็คือเป็นข่าวดีนะสำหรับคนที่กลัวว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าบ้านคุณจะมีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งอยู่ก็ตาม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนะข่าวดีที่จะบอกวันนี้ไม่บอกไม่ได้เลย ในงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่เขาสำรวจมาแล้วนะ พบว่า เพียงแค่คุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นิดเดียว เช่น หันมาทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น แค่นี้ก็สามารถช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ แค่เปลี่ยนเรื่องอาหารแค่นี้เองไลฟ์สไตล์คุณ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะเป็นไลฟ์ที่บอกว่าสี่สิ่งก่อนที่จะเปลี่ยนไปรักสุขภาพไปทานอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น สิ่งแรกต้องที่ต้องรู้ก็คืออะไรล่ะ ที่ต้องคัดออกก่อนที่จะเหลือแต่สิ่งดีๆอ่า <laughs> เรามาเริ่มกัน วันนี้ก็ ต้องบอกเลยว่าสีอาหารเนี่ยไม่ได้ห้ามนะ แต่เป็นเพียงแค่ถ้ายิ่งคุณทานมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งไปเพิ่มโอกาสการเกิดโรคมะเร็งมากขึ้น คุณอาจจะทานได้เพียงเล็กน้อย แต่ไม่ควรทานเยอะอ่าต้องพูดอย่างนี้ละกัน ข้อแรก ข้อแรกก็คือ หลายคนอาจจะรู้ดีอยู่แล้ว แต่ต้องขยี้นิดนึง ข้อแรกก็คือ ใครเข้ามาใหม่กดแชร์ได้เลยนะคะ วันนี้มีประโยชน์มากๆ บอกเลย ข้อแรกคือ น้ำตาลหรือ refined carb carb ก็คือย่อมาจากคาร์โบไฮเดรตเนาะ refined carb คืออะไร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือน้ำน้ำเออคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว อย่างเช่นอะไรบ้าง เช่น น้ำตาลที่ผ่านการขัดสี พวกแป้งขาว ขนมปังขาว น้ำอัดลม เส้นพาสต้า เส้นก๋วยเตี๋ยว หรือของหวานอะไรก็แล้วแต่ อันนี้แหละคือ refined carb ทั้งสิ้น หรือเรียกย่อยๆ คือน้ำตาลที่มันเข้าไปร่างกายแล้วก็เป็นน้ำตาลนั่นเอง เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ถ้าเชิงซ้อนก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีใยอาหารสูงๆ อย่างพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆเนาะ อ่ะ เรามาพูดเรื่องนี้ก่อน ต้องบอกก่อนว่าเขาพบว่าคนที่รับประทานคาร์โบไฮเดรตที่มีน้ำตาลสูงๆนะ อาหารชนิดใดก็ตามที่มีน้ำตาลสูงๆ แต่มีไฟเบอร์น้อย ไฟเบอร์ก็คือใยอาหารน้อย มีส่วนที่จะไปเพิ่มโอกาสให้คุณเป็นโรคมะเร็งได้นั่นเอง ดังนั้นให้หลีกเลี่ยง คาร์โบไฮเดรตพวกนี้หรือลดให้มากที่สุด และอีกหนึ่งงานวิจัยที่หมอเฟิร์นขึ้นมาที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นงานวิจัยที่ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เขาทดสอบในคนประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คน ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แล้วเป็นคนที่ชอบบริโภคหรือรับประทาน refined carb ที่เราพูดไป จะมีโอกาสเขาเพราะว่าจะทำให้คนผู้นั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่าคนที่ไม่ชอบทานพวกน้ำตาลหรือ refined carb หรืออาหารประเภทนี้ถึงสองเท่า ดังนั้นสรุปข้อนี้ง่ายๆ งานวิจัยตัวนี้บอกว่าใครก็ตามที่ชอบกิน refined carb หรือน้ำตาลเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่าคนที่ไม่ทานหรือทานน้อยถึงสองเท่า เยอะนะคุณ ดังนั้น <laughs> เราควรที่จะลดละเลิกตั้งแต่วันนี้จะดีที่สุด แต่ต้องย้ำก่อนเลยว่าหมอเฟิร์นไม่ได้บอกว่าห้ามทานน้ำตาลนะ แค่เพียงบอกว่าให้คุณหลีกเลี่ยงหรือลดให้มากที่สุด เพราะยังไงร่างกายของเราจำเป็นต้องใช้น้ำตาลเพื่อไปเป็นพลังงานอยู่แล้ว วันแล้วหลายคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าแล้ววันหนึ่งควรทานน้ำตาลไม่เกินเท่าไหร่อ่ะก็เลยหาข้อมูลมาให้เป็นจากสถาบันโรคหัวใจอเมริกาเนาะเขาก็กำหนดมาให้แล้วว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยควรจำกัดปริมาณน้ำตาลต่อวันเท่าไหร่ ในผู้ชายเขาให้ไม่ควรเกินเก้าช้อนชาหรือสามสิบหกกรัมต่อวัน ในผู้หญิงก็ไม่ควรเกินหกช้อนชาหรือยี่สิบห้ากรัมต่อวันเนาะจำง่ายมากๆใครจะแคปภาพไว้ก็ได้เนาะดังนั้น เวลาที่คุณจะซื้อหรือดื่มอะไรให้พลิกดูข้างขวดหรือข้างกล่องนิดนึงอย่างหมอเฟิร์นเนี่ยดื่มไฟเบอร์เนาะ อ่ะเป็น green screen ไม่ต้องตกใจดื่มไฟเบอร์เราก็จะดูว่ามีปริมาณน้ำตาลไหมอย่างนี้ก็ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะก็ทานได้ให้ให้สังเกตนิดนึงก่อนที่คุณจะนำอะไรเข้าร่างกายว่ามีน้ำตาลเยอะแค่ไหนแล้วที่สำคัญที่ต้องบอกก็คือเราเป็นคนไทยเราทานข้าวอยู่แล้วข้าวทานเข้าไปเป็นคาร์โบไฮเดรตก็เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลอยู่แล้วดังนั้นในแต่ละวันมั่นใจมากว่าคุณได้น้ำตาลอยู่แล้วดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มในอาหารหรือไปทานเครื่องดื่มหวานๆเพิ่มก็ได้เพราะคุณได้น้ำตาลต่อวันอยู่แล้วพยายามจำกัดไม่ให้เกินเท่านี้เนาะผู้ชายก็สามสิบหกกรัมผู้หญิงก็ยี่สิบห้ากรัมไม่เกินนี้จะดีที่สุดถ้าเกินกว่านี้ก็อาจนำไปสู่โรคต่างๆมากมายที่ไม่ใช่แค่มะเร็งนั่นแหละ อ่าข้อที่สอง ข้อสองก็น่าสนใจมากๆข้อสองคือใครเข้าใจข้อนี้แล้วพิมพ์ว่าน้ำตาลอ่าจะได้ปิดข้อนี้เนาะพิมพ์ว่าน้ำตาลน้ำตาลเข้ามาเลย ข้อสองคือ สิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงคือ เนื้อแปรรูปอ่าตัวเนี้ยเป็นงานวิเป็นต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย ดับเบิลยู เอช โอ หรือที่เรียกว่าองค์การอนามัยโลกเนาะเขาบอกชัดเจนแล้วว่าในเนื้อสัตว์แปรรูปส่วนใหญ่จะมีสารตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า คาซิโนเจนอ่ะเขียนเผื่อมีใครอยากรู้ว่าเขียนยังไงคาซิโนเจนซึ่งสารตัวเนี้ยเป็นสารตัวร้ายเลยที่จะไปก่อมะเร็งในร่างกายของเราได้อ่ะคุณ คุณ ผ่องใสบอกว่าน้ำตาลคุณอังคณาบอกน้ำตาลโอเคเข้าใจกันเนาะ <laughs> โอเคเมื่อกี้บอกองค์การอนามัยโลกเนาะบอกว่าให้ ในเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสารตัวนี้ที่ชื่อคาซิโนเจนเนี่ยมันจะไปก่อให้คุณให้เกิดมะเร็งในร่างกายได้ซึ่งเขาพบว่าส่วนใหญ่ในเนื้อสัตว์แปรรูปอะมักจะใส่สารที่ช่วยถนอมอาหารถนอมรสชาติอย่างเช่นใส่เกลือที่มากเกินไปหรือนำไปลมควันทำอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นอะไรบ้างเช่นพวกไส้กรอกพวกแฮมพวกเบคอนโอ้โหของชอบของใครหลายคนเลยเนาะแล้วก็อย่างที่ต่างประเทศที่หมอเฟิร์นเคยไปเรียนอยู่ออสเตรเลียเนาะก็จะมีซาลามี่ซึ่งฝรั่งเนี่ยชอบกินมากชอบกินกับไวน์หมอเฟิร์นก็เคยชิมก็คล้ายๆแหนมบ้านเรานั่นแหละเออเราก็ชิมนิดหน่อยไม่กินเยอะเนาะ ดังนั้น ให้คุณระวังพวกนี้ไว้เพราะว่ามันอาจจะไปเพิ่มโอกาสทำให้คุณเป็นมะเร็งในอนาคตได้แล้วงานวิจัยเนี่ย ใหญ่มากเลยนะต้องบอกเลยอันเนี้ยเป็นรีวิวงานวิจัยนะรีวิวงานวิจัยก็คือเขาจะไปดูสรุปข้อมูลงานวิจัยหลายๆอันย้อนหลังแล้วมาสรุปให้คุณฟังก็คือเขาพบว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเนี่ยถ้าทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะไปเพิ่มโอกาสให้คุณเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อีกแล้ว มากถึง ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะแทบจะครึ่งร้อยแล้วอ่ะก็คือมากสุดก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ทานนิดๆหน่อยๆหรือไม่ทานเลยดังนั้น มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่กับการที่คุณทานเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วต้องมากังวลว่าอาจจะเป็นมะเร็งในอนาคตเนาะดังนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบสิ่งนี้อยู่ แนะนำให้ลดได้ให้ลดลงเหมือนเดิมหมอเฟิร์นไม่เคยห้ามให้คุณไม่ทานอะไรเลยนานๆทีทานได้แต่ถ้าทานบ่อยๆหรือทานเยอะๆคุณก็ต้องรับผิดชอบกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเพราะมันจะไปเพิ่มโอกาสที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งตามมาได้นั่นเองดังนั้นให้เลี่ยงได้จะดีกว่าเนาะ คุณเบญจวรรณบอกว่าขอบคุณค่ะหมอขอบคุณค่ะคุณอังคณาบอกแชร์ให้แล้วค่ะคุณหมออยากให้เข้ามาฟังกันเยอะขอบคุณค่ะใครมาฟังย้อนหลังหรือมาฟังสดได้ก็ยิ่งดีเนาะย้อนหลังก็ไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเนาะอ่ะสรุปข้อนี้ก็คือ ใครเข้าใจให้พิมพ์ว่า เนื้อแปรรูปเลยเนาะเดี๋ยวไปข้อถัดไปละแน่นอนว่าคุณทานได้แต่ถ้าทานแล้วก็ต้องยอมรับว่าโอกาสที่จะเป็นมะเร็งก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามนั้นอ่า ใครเข้าใจก็พิมพ์เนื้อแปรรูปได้เลย เดี๋ยวไปข้อสาม ข้อสามคืออะไรเอ่ย ข้อสามง่ายมาก คืออาหาร <laughs> ข้อนี้ไม่ได้เจาะจงว่าคือตัวใด แต่เป็นอาหารทุกชนิดที่นำไปผ่านการใช้ความร้อนสูง หรือเรียกว่า overcooked food นั่นเอง ซึ่งเช่นอะไรบ้าง เช่นอาหารพวกปิ้ง ย่าง ทอด เผา อะไรพวกเนี้ย ใช่หมดเลย อาหารที่ใช้ความร้อนสูงแล้วต้องใช้ความร้อนในระยะเวลานานๆเนี่ย เพราะเวลาที่อาหารถูกความร้อนเนี่ย มันจะทำให้เกิดสารอันตรายอยู่สองตัวที่เป็นตัวหลักๆเลยนะ จริงๆเกิดหลายตัว แต่จะพูดขอพูดถึงสองตัวหลักที่มีในงานวิจัยก็คือสารที่ชื่อว่า เอช เอ กับ เอ จี อี เอส เนาะ ชื่อยาวขอพูดย่อละกัน <laughs> แต่นี้เขียนให้เผื่อใครจะเอาไปหาข้อมูลเพิ่ม สารสองตัวเนี้ยอันตรายตรงไหน อันตรายตรงที่ว่ามันจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยเกิดการอักเสบแบบนี้ยิ่งกินบ่อย ยิ่งทานบ่อย ยิ่งอักเสบซ้ำๆซ้ำๆพอร่างกายอักเสบซ้ำๆ เซลล์ข้างในอักเสบบ่อยๆ ก็เลยไปรบกวนการทำงานของเซลล์ ทำให้เซลล์เนี่ยทำงานผิดปกติ จนอาจจะแบ่งตัวผิดปกติ เกิดเป็นก้อนเนื้อเป็นมะเร็งก็ได้ หรือไม่ใช่เพียงเกิดโรคมะเร็งนะคุณ ร่างกายอักเสบ เซลล์เสื่อมเร็ว คุณแก่ไวมาก และเป็นโรคอื่นๆเรื้อรังตามมา เยอะแยะไปหมดเลย ดังนั้น วิธีง่ายๆสำหรับข้อนี้ที่จะหลีกเลี่ยงก็คือให้คุณประกอบอาหารโดยการใช้ไฟที่ไม่แรง เช่นการต้ม ตุ๋น นึ่งแทน อ่า ข้อนี้ง่ายมากๆ ให้หลีกเลี่ยงโดยการเอาไปต้มแทนไหม เอาไปนึ่งแทนไหม เอาไปตุ๋นแทนไหม อ่ะ ใครเข้าใจพิมพ์ต้มตุ๋นนึ่งแทน แต่ละอันเนาะ คุณอังคารขอบคุณมากที่พิมพ์บอกว่าเนื้อแปรรูป เยี่ยม ข้อนี้ก็ง่ายอีก มาข้อสุดท้ายละ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ต้องบอกว่าใครที่เป็นผู้ชายให้ระวังด่วน <laughs> ผู้ชายเนาะ แต่ผู้หญิงก็ระวังเหมือนกัน แต่ว่าในงานวิจัยที่หมอเฟิร์นนำมาเล่าก็คือจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นผู้ชายโดยเฉพาะเลยเนาะ เพราะว่า ข้อสี่คือผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นนมวัว เนย ชีส อะไรก็ตามแต่ครีมที่ทำมาจากนม นมวัวนมสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย เพราะในงานวิจัยเนี่ยเขาพบแล้วว่าคนที่ทานผลิตภัณฑ์จากนมเยอะๆบ่อยๆเป็นประจำเนี่ย มันจะไปเพิ่มโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายได้นั่นเอง หรือคนที่เป็นอยู่แล้วด้วยนะ คนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่แล้ว ถ้าทานสิ่งนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ย ยิ่งทำให้อาการของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยแย่ลงหรือไปเพิ่มโอกาสที่คุณจะเสียชีวิตมากขึ้นนั่นเอง ข้อนี้เลยต้องเอามาพูดเนาะ หรือถ้าใครเป็นผู้หญิงก็ถ้าทานนมก็มีประโยชน์ก็จริง แต่เขาพบว่าโปรตีนในนมเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่ร่างกายเราย่อยยากหน่อย แล้วก็อาจทำให้ร่างกายอักเสบได้ พูดรวมๆแล้วกัน จะไม่ลงลึกแต่ข้อนี้ ถ้าจากงานวิจัยก็คือผู้ชายให้ระวัง ไม่งั้นคุณอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงที่คุณจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ สรุปสี่ข้อแล้วกัน สรุปง่ายๆแบบนี้ ง่ายมาก สี่ข้อนี้ให้พิมพ์ว่านมได้เลย <laughs> ที่ต้องหลีกเลี่ยงนมเนาะ ก็ถ้าคุณไม่อยากไม่ทานนมแล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรบ้าง ก็เปลี่ยนเป็นพวกนมถั่วเหลืองแทนก็ได้ นมข้าวโอ๊ต นมอัลมอนด์ เดี๋ยวนี้มีช้อยนมทางเลือกเยอะแยะแล้วเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องทานนมจากสัตว์ก็ได้ คุณอังคณาพิมพ์นมขอบคุณมากค่ะ คุณธนิดาบอกมาช้าแต่มาค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เราก็ยังทันเจอกันมา มาถึงสรุปพอดีได้จังหวะพอดีเนาะ สรุปคร่าวๆสี่ข้อที่เราควรหลีกเลี่ยงนะ ถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งก็คือ ข้อการรับประทานอาหารพวกที่มีน้ำตาลสูงๆหรือคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีทั้งหลายเนี่ย หรือเนื้อสัตว์แปรรูป เนื้อสัตว์ที่อาหารที่นำไปผ่านความร้อนสูงๆที่ทำให้สุกเนี่ย มีผลทั้งสิ้นที่จะไปเพิ่มความเสี่ยงทำให้คุณเกิดโรคมะเร็งในอนาคตได้ และสำหรับผู้ชายหากใครที่ชื่นชอบการดื่มนมจากสัตว์เนาะ ผลิตหรือผลิตภัณฑ์จากนมตัวอื่นอย่างชีสเนยพวกเนี้ยก็อาจทำให้คุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากในอนาคตได้นั่นเอง ดังนั้นใครก็ตาม ที่กังวลใจอยู่กลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งให้เริ่มจากการคัดสิ่งสี่สิ่งนี้ออกไปจากร่างกายเราก่อนอันดับแรก แล้วเราค่อยไปเลือกดูซิว่าพอคัดออกไปแล้วเราเหลือสิ่งไหนที่เราพอจะทานได้บ้าง อันนี้ก็จะช่วยคุณลดอาการกังวลหรือกลัวแล้วเนาะว่าเออโอเคสี่สิ่งนี้ฉันไม่ควรไปยุ่งหรือลดละเลิกหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด ที่สำคัญการที่คุณหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ไป แค่ช่วยให้คุณไม่เป็นมะเร็งในอนาคตนะ แต่มันยังช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น อายุยืนขึ้น แล้วที่สำคัญถ้าคุณตัดสี่สิ่งนี้ออก ของแถมที่คุณจะได้สำหรับเราเลยนะ คือการที่คุณจะมีหน้าที่เด็กลงเด็กลงเหมือนหมอเฟิร์นนั่นเอง ซึ่งจะสามสิบละ ก็ทำสิ่งนี้มาตลอดแล้วอยากจะมาแบ่งปันแบบนี้ให้คุณรู้เยอะๆเนาะ สุดท้ายก็ใครเหมือนเดิมใครชอบเคล็ดลับที่หมอเฟิร์นเอามาเล่าแบบเนี้ย เอามาสอนต่อแบบนี้แล้วอยากรู้แบบเจาะลึกมากๆ เพราะว่าหมอเฟิร์นเห็นคนไทยเนี่ยกังวลเกี่ยวกับโรคมะเร็งเยอะมาก แทบจะไม่กล้าทานนั่นทานนี่ไม่รู้จะปฏิบัติตัวยังไงเนาะ หมอเฟิร์นก็ ถ้าคนสนใจอยากเรียนเยอะๆนะ แบบเจาะลึกเพิ่มมากมาย หมอเฟิร์นจะทำหนังสือเสียงขึ้นมาละกัน เป็นเทคนิคต่างๆที่จะช่วยคุณป้องกันมะเร็งว่าห้ามทำสิ่งนี้ให้ทำสิ่งนี้นะ แบบที่ทั้งชีวิตเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมะเร็งอีกเลย หรือในคนที่เคยเป็นมะเร็งมาแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกลับมาเป็นซ้ำเลย เพราะในหนังสือเสียงเนี่ยจะมีแต่ข้อมูลที่สรุปทั้งนั้นเลยเนาะ เป็นเนื้อหาเน้นๆ เป็นวิชาแทบจะเป็นวิชาทั้งหมดที่หมอเฟิร์นรู้มาที่ได้มีโอกาสเรียนกับทั้งหมอเก่งๆในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย แล้วก็เป็นงานวิจัยหลายๆตัวเด็ดๆทั้งนั้นจะเอามาถ่ายทอดให้คุณทั้งหมดในหนังสือเสียง ที่ชื่อว่า <laughs> เพิ่งเปิด pre-order ครั้งแรกเนาะก็คือเป็นหนังสือเสียงเทคนิคป้องกันมะเร็งเนี่ยแหละ จะถ่ายทอดให้คุณฟังให้จบภายในไม่กี่ชั่วโมง การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่ามันจะตัดการกังวลทุกอย่างของคุณออกไปให้หมด คุณจะรู้ว่าคุณควรปฏิบัติตัวยังไงในชีวิตประจำวัน จบภายในไม่กี่ชั่วโมงประหยัดเวลา คุณไม่ต้องไปอ่านหนังสือหลายๆเล่ม ไม่ต้องไปอ่านงานวิจัย ไม่ต้องไปฟังอะไรมากมาย หมอเฟิร์นถ้าคนสนใจเรียนเยอะๆนะ หมอเฟิร์นจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้คุณเนี่ยเอาไปฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ วันนี้ก็จะให้ลงทะเบียนวันแรกถ้าคุณสนใจนะ ราคาน่ารักอีกแล้ว <laughs> เพราะอยากให้คนฟังเยอะๆไง เพราะว่ามันช่วยรู้ว่าข้อมูลที่หมอเฟิร์นมีเนี่ยมันช่วยคนได้เยอะมากๆ ปกติหนังสือเสียงของหมอเฟิร์นก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เนาะ แต่วันนี้เป็นวันแรกที่เปิด Early Bird จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ถ้าคุณสนใจจะให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น ราคาดีมากคุ้มมาก และแน่นอนว่าจะได้ฟังพร้อมกันในเดือนหน้าประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์เนาะ หมอเฟิร์นก็จะขอเวลานิดนึงรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะเอามาอัดให้คุณฟังแบบสะดวกสบายที่สุด คุณแค่เปิดฟังที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ก็ได้ ฟังตอนรถติดก็ได้เพื่อเป็นความรู้ในการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะ ช่วยให้คุณห่างไกลจากโรคมะเร็งเพราะ หลายคนกังวลจนไม่กล้ากินอะไรไม่กล้าทำอะไรเลย แล้วก็ยิ่งมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งอีก ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องเนี้ยเป็นความเชื่อที่คลุมเครือมานานแล้วเนาะ ไอ้เรื่องที่มีพันธุกรรม พันธุกรรมมีส่วนจริงนะคุณ แต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนนิดเดียว เขาพบแล้วว่าส่วนที่มีผลทำให้คนคนหนึ่งเป็นมะเร็งมากที่สุด ไม่ใช่พันธุกรรม แต่เกิดจาก ไลฟ์สไตล์ที่เราบอกตั้งแต่แรกก็คือการพฤติกรรม การใช้ชีวิต อาหารทั้งหลายแหล่นั่นแหละ นั่นแหละข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหนังสือเสียงทั้งหมด ลงทุนวันนี้คุ้มค่าที่สุดจริงๆหมอเฟิร์นก็มาสอนฟรีอย่างนี้ได้อยู่แล้ว ได้แน่นอน แต่หมอเฟิร์นค้นพบแล้วว่าอะไรก็ตามที่คุณได้ลงทุนไปแล้วเนี่ย คนจะนำไปปฏิบัติใช้แล้วให้ผลลัพธ์ได้ดีกว่าการ เหมือนคุณได้ของฟรีอ่ะ คุณเอาไปคุณก็วางทิ้งไว้อย่างเงี้ย เหมือนมีคนแจกใบปลิวให้คุณ คุณก็ไม่อ่านด้วยซ้ำเนาะ ดังนั้นหมอเฟิร์นเลยค้นพบว่า ถ้าเราได้แลกเปลี่ยนอะไรกันสักอย่างเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยตั้งใจเรียนมากขึ้น อ่า ดังนั้นก็เลยทำหนังสือเสียงชุดนี้มาใครสนใจก็พิมพ์คำว่ามะเร็งได้เลย เดี๋ยวมีทีมงานส่งข้อมูลไปให้ลงทะเบียนเนาะ วันนี้ก็ราคาดีที่สุดจากปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนจบภายในไม่กี่ชั่วโมง ฟังวันเดียวก็จบแล้ว แล้วแน่นอนว่าข้อมูลนี้เด็ดทั้งนั้น เพราะว่ารวบรวมมาจากงานวิจัยหลายแหล่งหนังสือหลายเล่ม แล้วก็จากประสบการณ์ของหมอเฟิร์น แล้วก็ที่เรียนมาทั้งหมดด้วยเนาะ โอเค วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง แล้วเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า เดี๋ยวจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยมาบอกคุณบ่อยๆ คุณจะได้รู้เยอะๆ จะได้ช่วยคนให้สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ และหน้าเด็กไปด้วยกัน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังทั้งไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลัง รักทุกคนค่ะ